สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะคือคาบของวิชาการป้องกันการทุจริตนะคะ อยู่กับคุณครู Worraya.F ทองสิงห์หรือว่าคุณครูฟ้าค่ะ สำหรับในคาบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ความละอายและการไม่ทนต่อการทุจริต ในหัวข้อเรื่องการทิ้งขยะไม่เป็นที่ในชุมชนค่ะ ค่ะ สำหรับเนื้อหาในบทเรียนของคาบนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สาเหตุและที่มาของขยะ ผลกระทบจากการทิ้งขยะไม่เป็นที่ ประเภทของขยะ ประเภทของถังขยะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำถามชวนคิดมาให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นร่วมกันค่ะ ค่ะ สำหรับสาเหตุและที่มาของขยะนะคะ ในปัจจุบันนะคะ มนุษย์ก็ได้มีการสร้างขยะขึ้นมามากมายเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ สาเหตุก็เกิดจากความมักง่าย แล้วก็การขาดจิตสำนึกนะคะ แล้วก็ไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะตามมาค่ะ ซึ่งก็เห็นนะคะว่าเกิดมาจากการที่เรานะคะทิ้งขยะลงตามพื้นบ้าง อ่า ตามแหล่งน้ำบ้างนะคะ โดยไม่ทิ้งลงในถังนะคะ ที่เขาทำไว้รองรับนะคะ จัดให้อย่างถูกวิธีนะคะ ซึ่งผลกระทบนะคะ จากการที่เราทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะ ก็จะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลง เป็นพาหะของโรคต่างๆนะคะ เป็นบ่อเกิดของโรคนะคะ เพราะว่าเมื่อมีการหมักหมมสะสมของขยะจำนวนมากแล้วนะคะ ก็จะมีสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่สกปรก เช่นหนู แมลงสาบ หรือว่าสัตว์ที่เป็นสัตว์จรจัดต่างๆนะคะ มารื้อค้นขยะก็จะทำให้ อ่า กระจาย การกระจายของเชื้อโรคนะคะ ไปสู่มนุษย์ ไปสู่สัตว์ชนิดอื่นๆ แล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเกิดมลพิษตามมาค่ะ อีกทั้งนะคะ ขยะบางประเภท อย่างเช่นขยะที่เป็นขยะที่มีพิษนะคะ เมื่อถูกนำไปกำจัดอย่างไม่ถูกวิธีแล้ว ก็จะทำให้สารพิษที่มันยังมีอยู่ในขยะชนิดนั้นนะคะ ระเหยขึ้นมาในอากาศนะคะ เมื่อมนุษย์ของเราได้ไปสูดดมหรือสัมผัส ก็จะทำให้เกิดอันตรายอาจจะถึงชีวิตเลยก็ได้นะคะ อีกทั้ง เมื่อ อ่า ได้มีการกำจัดขยะจำนวนมากทีเดียวนะคะ ก็จะสูญเสีย ค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นจำนวนมากในแต่ละครั้ง แล้วก็นักเรียนก็ลองนึกภาพดูนะคะ ว่าในสังคมของเรา ในบริเวณบ้านเรือนของเรานะคะ มีขยะ วางกระจัดกระจายอยู่นะคะ ก็จะทำให้สถานที่เหล่านั้นไม่น่าอยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ซึ่งในบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนทราบประเภทของขยะนะคะว่าขยะเนี่ยมันมีกี่ประเภทนะคะ แล้วก็การกำจัดขยะอย่างถูกวิธีค่ะ ซึ่งประเภทของขยะนะคะก็มีทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทแรกกันเลยนะคะ ขยะประเภทแรกนะคะ เรียกว่าขยะที่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ เป็นขยะนะคะที่มาจากธรรมชาติหรือว่าสิ่งมีชีวิต สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายนะคะ แล้วก็เน่าเสียง่ายนั่นเองนะคะ อย่างเช่นพวกเศษอาหาร พืชผัก ขยะอินทรีย์ กิ่งไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นขยะนะคะที่สามารถนำไปผ่านกระบวนการให้กลายเป็นปุ๋ยได้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่มันจะนำไปผ่านกระบวนการให้กลายเป็นปุ๋ยนะคะ นักเรียนจะต้องนำขยะเหล่านี้นะคะ ไปทิ้งให้ถูกถัง ซึ่งถังขยะนะคะที่จะไว้ทิ้งขยะย่อยสลายได้ก็คือถังขยะสีเขียวนั่นเองค่ะ ขยะประเภทต่อมานะคะ เรียกว่าขยะรีไซเคิลค่ะ เป็นขยะนะคะที่สามารถนำไปผ่านกระบวนการรีไซเคิลนะคะ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของบรรจุภัณฑ์ประเภทต่างๆนะคะ อย่างเช่น กระดาษที่เราใช้เขียนหนังสือ ขวดน้ำพลาสติก แก้ว เศษเหล็ก หรือว่าโลหะนะคะ ซึ่งขยะที่จะสามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะ นักเรียนจะต้องนำไปทิ้งที่ถังขยะสีเหลืองนั่นเองค่ะ ขยะประเภทที่สามนะคะ เรียกว่าขยะทั่วไปค่ะ เป็นขยะนะคะที่ย่อยสลายยากค่ะ แล้วก็ไม่คุ้มต่อการรีไซเคิลนะคะ ขยะประเภทนี้ค่ะก็คืออย่างเช่นถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกก็คือถุงที่เราใช้ใส่ของนู่นนี่นะคะ ในปัจจุบันที่มีจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นถุงขนมนะคะที่นักเรียนรับประทาน นอกจากนั้นก็คือจะเป็นเศษพลาสติกต่างๆนะคะ อย่างเช่นซองลูกอม หลอดดูดน้ำนะคะ ซึ่งขยะเหล่านี้นะคะ เมื่อเรานำไปทิ้งที่ถังขยะสีอะไรเอ่ย สีน้ำเงินนะคะ ถังขยะสีน้ำเงินนะคะ เมื่อนำไปทิ้งที่ขยะสีน้ำเงินแล้วนะคะ คนที่เขามีหน้าที่เก็บขยะพนักงานเก็บขยะ ก็จะนำไปฝังกลบนะคะ เพื่อรอการย่อยสลายค่ะ เพราะว่าขยะประเภทนี้นะคะ ก็คือขยะทั่วไปพวกถุงพลาสติกต่างๆเนี่ย มีระยะเวลาในการย่อยสลายแตกต่างกัน ซึ่งเวลาก็คือนานมากเป็นร้อยปีเลยนะคะ ดังนั้นเราจึงควรลดการใช้อะไรต่างๆที่มันเป็นพลาสติกนั่นเองที่เขารณรงค์กันในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ประเภทสุดท้ายนะคะคือขยะที่เป็นพิษค่ะ ขยะที่เป็นพิษนะคะก็คือเป็นขยะอันตรายนะคะที่มีสารพิษ เป็นอันตรายต่อชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะไม่ควรนำมารวมกับขยะชนิดอื่นๆโดยเด็ดขาดนะคะโดยผ่านการอ่าแล้วก็ ขยะเป็นพิษนะคะจะต้องผ่านกระบวนการกำจัดอย่างถูกวิธีเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้เอาไปทิ้งรวมกับขยะที่เป็นเศษอาหารหรือขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะอ่าขยะเป็นพิษก็อย่างเช่นหลอดไฟกระป๋องสีกระป๋องสารเคมียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าหรือว่าน้ำมันเครื่องต่างๆนะคะซึ่งเราก็สมควรนำขยะที่เป็นพิษนี่ทิ้งลงในถังขยะสีแดงนั่นเองนะคะเพราะว่าพอไปทิ้งที่ถังขยะสีแดงปุ๊บเขาจะรู้ว่าเป็นขยะอันตรายจะต้องนำไปทิ้งแล้วก็ไปรวบรวมไว้ให้ ถูกที่นะคะเพราะว่าขยะที่เป็นพิษนะคะถ้ามันไปอยู่ในสถานที่บางที่อย่างเช่นแหล่งน้ำมันจะสามารถ แพร่กระจายสารพิษอ่าออกมาทำให้ เกิดผลกระทบต่อมนุษย์นะคะต่อสิ่งมีชีวิตต่อสัตว์อื่นๆได้อีกนะคะอาจจะถึงขั้น เสียชีวิตได้เลยค่ะซึ่งขยะประเภทนี้ก็ต้องระมัดระวังในการใช้แล้วก็ระมัดระวังในการทิ้งมากๆนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะจบบทเรียนในวันนี้นะคะคุณมีคุณครูนะคะก็มีคำถามชวนคิดมาถามนักเรียนทุกๆคนค่ะว่า หลังจากที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะเรื่องการแยกขยะประเภทของขยะแล้วนะคะ จะตอบคำถามนี้ได้ไหม หากนักเรียนนะคะรับประทานอาหารในกล่องโฟมแล้วรับประทานไม่หมดนะคะจะมีวิธีการแยกประเภทขยะอย่างไร อ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันก่อนนะคะ อ่าถ้านักเรียนรับประทานอาหารไม่หมดนะคะ มีเหลือเศษข้าวเศษผักนะคะแล้วก็มีขยะคือเป็น ช้อนพลาสติกแล้วก็กล่องโฟมนะคะจะแยก ขยะ ทิ้งให้ถูกถังขยะถูกสียังไงค่ะ อ่าตอบได้หรือยังเอ่ยครูคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ อ่าประเภทแรกนะคะคือประเภทขยะที่สามารถ ย่อยสลายได้นะคะก็คือพวกเศษข้าวเศษอาหารผักผลไม้ต่างๆนะคะจะต้องนำไปทิ้งที่ถังขยะสีเขียวค่ะส่วนชิ้นที่สองนะคะคือกล่องโฟมเป็นสะอ่าเป็นขยะที่ รีไซเคิลยากนะคะ เป็นประเภทขยะทั่วไปที่รีไซเคิลได้ยากมากนะคะ ทำให้ต้องไปทิ้งที่ถังขยะสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สุดท้ายช้อนพลาสติกนะคะ นับเป็นขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลต่อได้นะคะ เพื่อนำกลับมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อไปได้นะคะ ก็ให้ทิ้งที่ถังขยะสีเขียวนั่นเองค่ะ อะขออภัยค่ะ สีเหลืองค่ะ อ่า คุณครูสับสนนิดหน่อยนะคะ สีเหลืองนะคะ อ่าสำหรับบทเรียนวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ